แล้วใบมะกรูดใส่วะ ใบมะกรูดใส่ก่อ
ใส่ก่ะ
ฮะ
ใส่ก่ะ
เปิ้นใส่ใบก็ว่าใส่ต้นมัน
ใส่กับใบมันนะ
ว่าไปเลย
ใส่ต้นมันแห่ยัง
เกยเยียะก่อ
เออ เยียะกิ๋นไหนมาเตื้อ
โอ้ เอาซอ
แต่ละอย่างแต่ละเพลง
ซอผ่อผักมันก่อนอะ ผักมันครบหรือยัง
เอาตี้นี่ก่ะ
ฮะ
ตี้เนี่ยก่ะ
มันเป๋นก๋านก่ะ เฮาไปตังหลังบ่ ตังหลังมันจะ ทำเลทองมันจะดีกว่าก่ะ
ไก่ปอจะเน่า จะเยียะตี้ไหนก็บ่เยียะ ยังได้บ่
โอ้ เดี๋ยวก่อนก่ะ ไปเซาะซื้อก่อนก่ะ ผักไม้ไส้เครือยังบ่ครบเตื้อ โอ้ย ไป เซาะผ่อแหมกำก่อน บ่แต๊ก่ะ ก็ลองผ่อทำเลมาก่อนก่ะ อันไหนมันลำอะ เยียะตี้ไหนมันลำ เฮาก็เยียะเอา
โอ้ บ่ เยียะตี้ไหนก็บ่เยียะ
เอาก๋างโต้งปู๊นบ่
บ่เอา ไปหยังก๋างโต้ง
โอ้ ก็เยียะบนบ้านมันธรรมดาแล้ว เอฟซีเปิ้นผ่อแล้วมันซ้ำๆ เดิมๆ อะ เฮาก็ต้องเซาะเยียะตี้อื่น ก็ไปเยียะในเซเว่น
ไปเยียะแห่หยังในเซเว่น
แล้วจะหื้อเยียะตี้ไหนล่ะ ขอ
โอ้ แหละ ตี้ตู้ปู๊น
ตูบไหน
ตูบฮะ
บ้านเฮาแหมล่ะ
เออ
โอ้ เอาจะเอาไป ไป เอาก็เอาไป เอานี่อ่ะ เอานี่อ่ะ
เออ เอาเนี่ย
ก็เปลี่ยนชุดดีก้า ชุดนี่สีถ้าจะบ่งามนะ
ฮะ จะเป๋นประสาทแล้วพิงแล้ว เยียะกิ๋นแต่ละเตื้อ ย้ายไปหั้น ย้ายไปนี่
เออ ต๋ามใจ๋ลุงเต๊อะ เอานี่ก็เอานี่ ถ้าบ่ลำอย่าไปโต้ษผมเน่อ
ก็คิงก็ย้ายไปย้ายมา
ถ้าบ่ลำจะไปโต้ษผมก็แล้วกั๋น มา เอานี่ก็เอานี่มา บันเทิงกั๋นเลย อะจืบ อะหยังเนี่ย หยังครับ
สไปเดอร์แมน
อ๋อ สไปเดอร์แมน อันนี้ปล่อยใยอะ <laughs> กลัวจะปล่อยขี้มูกมากกว่า ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่รักกู้คู่กู้คนนะครับ วันนี้ผมกับลุงชัยจะมาทำเมนูอาหารเหนือ ยำจิ๊นไก่
ครับ
ครับ วัฒนธรรมก๋านอยู่ วัฒนธรรมก๋านกิ๋น คิดไปง่อยกับว่าอย่าง
ฮะ เป๋นสไปเดอร์แมน
อ๋อ
ฮะ ปล่อยใยแมงมุม
เอ้ยล่ะ <laughs> ลายเนอะ ไอ้อีกา ครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับผม ยำจิ๊นไก่เมืองเมือง เอาเลย โอเค ไฟฮ้อนแล้ว กระทะเขาตั้งเลย
ก็ไฟมันยังบ่ ฮะ ยังบ่ได้จุดเจ้า
เอา ยัง เอาถอย ถอยออกมา ออกมาก่อน บันเทิงกั๋นละ มา เว้ยเว้ย มา เอาหม้อขางเขาตั้งเลย อันนี้จะไปเอาตั้งไฟกะ มันเป๋นพลาสติกเนี่ย
ห้ามไม่ได้แล้ว ควาย
มันว่าเอาหม้อขางเขาตั้งเลย เอาน้ำล้างเลย เอาน้ำล้าง ลุงชัย เอาน้ำมาล้างหม้อข่างกำ เอานี่ก็ได้ แล้วจะไปเอาตั้งไฟเนอะ มันเป๋นพลาสติกนะ
เปิดปากนัก
โอเค
อันนี้แหม นอนเต๊อะ เตรียมตี้นอนนะ
โอ้ หมาแผวหมาปุ้นกะ บ่าเดี่ยวนี้คิงผิดแผวหมาปุ้นกะชัย คิงกั๋วมันหมดกะน้ำอะ
โอ้ๆ
คิงมาล้างนัก
ว่าหาล้างลูกปุ้นมาเหรอ
อ๋อ ล้างมาแล้วกะ คิงเอาสเต็ปซิลบ่ใส่
เปล่า
ปิด ปิด ครับ เอาน้ำ เอา ใช้ เอาหม้อเข้าตั้งเลย หม้อข่างเข้าตั้งเลย หม้อข่างตั้ง เอาน้ำใส่เลย ลุงชัย เอาน้ำขวดใส่เลย ใส่น้ำ น้ำขวดปุ้น
หาฮู้ละ คิงจะต๋ำพริกก็ต๋ำไป
โอ้ เฮาใจ๊พริกลาบสำเร็จ อันนี้เอามาโชว์เปิ้นบ่ได้ ใส่ไปเลยลุงชัย สามขวด ใบมะกรูดใส่วะ ใบมะกรูดใส่ก่อ
ใส่ก่ะ
ฮะ
ใส่ก่ะ
เปิ้นใส่ใบก็ว่าใส่ต้นมัน
ใส่กับใบมันนะ
ว่าไปเลย
ใส่ต้นมันแห่ยัง
เกยยากก่อ
เออ
บ่ได้ถามมาได้นะ แน่ ลุงชัย นี่อู้กั๋นม่วนๆ นี่อู้แต๊ อู้แต๊เน่อ เป๋นกำแต๊เน่อ บ่ใจ้กำเล่นนะ
เออ
แน่ อันเปิ้นใส่ต้นมันบ่ใจ้กะ
บ่ใส่
ใส่ใบมันดิ
เออ
แล้วน้ำใส่ไปกี่ขวด
สาม ปอ
ปอก่อ
เออ
แล้วกะปิใส่ไปละ
ยัง
อ้าว แล้วยังบ่ใส่อะ
บ่ใส่เตื้อ
ใส่เมื่อใด
น้ำมันยังบ่ฮ้อนเตื้อ
ใส่กะปิวันพูกอะ
อะหยัง
ว่าใส่กะปินี่ใส่เมื่อใดวันพูกอี้
วันพูกหยังก็เดี๋ยวก็ใส่ น้ำมันบ่ฮ้อนเตื้อ
อ๋อ ถ้าเวลาใส่ใบมะกรูดนี่ เฮาต้องก๋ำกับไฟตวยกะ
เออ
มันกั๋นอะหยัง กั๋นอะหยัง มันกั๋นหยัง
มันบ่ได้กั๋น หาลืมเอาไว้
ลืมเอาไว้แหม อารมณ์ฉุนเฉียวด่าลุงชัย นี่ผมอู้บ่ได้เน่อ
เพราะว่าไอ้เสม คิงเยียะหยังก็เยียะ ไก่ก็บ่คก
เพราะผมต้มตึงตั๋วนะกะ แล้วเดี๋ยวเฮา
ต้มห่าหยังเป๋นตั๋ว
เดี๋ยวเฮาขึ้นมาสีกเอา
เออ
เฮาต้มตึงตั๋ว
ไปต๋ำน้ำพริกเหีย
น้ำพริกหยังแหม คิงหยังมาวนไปวนมา
ก็คิงจะยำจิ๊นไก่อะ
ผมซื้อพริกลาบมานี่เหรอ นี่เหรอ
ใส่พริกลาบ
ใส่พริกลาบ ลุงชัยหื้อใส่พริกหยัง
เออ แล้วแต่คิงเด้อ
ก็ใส่พริกลาบนั่นละมา
เออ
ใส่ปี๋ด้วยบ่
หยัง
ลุงชัยผ่อไก่นะ เฮาใส่ปี๋ด้วยบ่ ใส่ปี๋สักสามหัวบ่
ใส่ หาบ่มัก
บ่มักปี๋อะ
เออ
ผมว่าใส่เต๊อะ สตางค์มีบ่ะ ซื้อบ่ะ ซื้อมาสักสามหัว หน้าบ้านเฮามีขายเลย
บ่ใจ้
บ่ใจ้ปี๋หม้อ เอาลุงชัยว่ามา นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่คนเดียว มานี่ ครับผม ต้มน้ำ ใส่ข่า ขมิ้น จะไคร้ ฮากหอมป้อม ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเฮาจะนำไก่ลงไปพร้อมกับกะปิ ต่อไปเฮาจะนำกะปินะครับ ลงไปต้ม จื๊บ สมุนไพรนะครับ แน่นๆ เลยครับ สำหรับหม้อนี้นะครับ รับประกันว่าอร่อยแน่นอน ว่าลำแน่นอนนะครับ ครับผม นำไก่ลงไปต้มได้เลยครับ โอ้โห ดูครับ มาเลย มาเลยครับ หลังจากต้มได้ตี้แล้วนะครับ อันนี้เฮาก็จะตัก เอาผึ่งไว้หื้อมันเย็นสักบึดสักเมื่อนะครับเน่อ ลุงชัยมากำจ้วยผมก่ะ
ฮะ
มันฮ้อนอย่า ดู ดู เดี๋ยว นี่เครื่องใน ตักขึ้นมา ตับไปไหน ใผลักกิ๋นตับของฮะ เคี้ยวตับหาไปอ่ะ
ก็เคี้ยว
โอเค
ไป
ไปไหนบอก
เอาไปฉีก
โอ้ รอมันเย็นสัก
เออ ให้กีบถ่านออกเลย
โอ้ย เสียดายถ่านลุงชัย อมเอาลุงชัย
ทิ้งเนี่ยมาอม